อาการที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยคุณชูวิทย์บอกคือมะเร็งตับใช่ไหมฮะ
คือการเป็นมะเร็งตับเนี่ยก็คือก้อนเนื้อ
มัน ครับ
จะมีอยู่ที่ในตัวผมอยู่4ก้อน
ครับ
ก้อนที่ใหญ่ที่สุด 7-8 เซน การที่มี 7-8 เซนหมายความว่าโดยสากลเนี่ยถ้าเกิน5เซนเนี่ยก็จะผ่าตัดไม่ได้ หมายถึงผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออกไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นก้อนที่ใหญ่เกินไปเกินกว่าที่จะผ่าออก
ครับ
ดังนั้นการรักษาเนี่ยก็จะเป็นการรักษาที่บอกว่าการประคับประคองก็มีการฉีดยานะครับแล้วก็ตามเช็คร่างกายเช่นเช็คไตเช็คฉี่ว่าถ้าฉี่มีฟองมากก็จะไม่ได้ให้ยาตัวหนึ่งให้ยาสลับอีกตัวหนึ่ง ใดๆก็แล้วแต่ในการรักษาของผมเนี่ย ผมมีความคิดต่างจากคนอื่น
ครับ
ผมมีความคิดว่าการรักษาเนี่ยก็เป็นวิธีการแบบหนึ่งแต่การทำใจเนี่ย เป็นวิธีการอีกอย่างหนึ่งซึ่งหมอเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะบอกเราได้การทำใจนั้นน่ะในช่วงนี้ก็จะ มียาอย่างอื่นเยอะแยะแล้วครับยาสมุนไพรยาอะไรอันนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อหรือแม้กระทั่งความศรัทธาของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกัน ผมคิดว่าผมยึดถือความเชื่อแบบของผมก็คือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในช่วงระยะสุดท้าย
แต่ว่าคุณชูวิทย์ก็รักษาใช่ไหมก็ไปรักษาตามหลักการแพทย์
ก็รักษาครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ทั่วไปเนี่ยแหละแต่ก็ทำใจแล้วก็ใช้ชีวิตไปด้วย
ถูกต้องครับทีนี้เวลาที่ ไปฉีดยาไปอะไรยาเนี่ยปากเปิกมันจะแห้ง
ครับ
การแห้งก็หมายความว่ายาที่เราได้รับเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวก้อนมะเร็งเนี่ยไม่ขยาย
อืม
เพราะว่าตัวมะเร็งเนี่ย ก้อนมะเร็งเนี่ย รับอาหารนะครับ ก็หมายความว่าอาหารก็อาจจะเป็นของหวาน ซึ่งจะเป็นตัวเลี้ยงให้ ตัวมะเร็งก้อนนี้มันเติบโตใหญ่ขึ้น
ครับ
ดังนั้นคนถึงแนะนำว่าบางครั้งเราก็ต้องไม่กินของหวานไม่กินของอะไรที่มันจะไปทำให้ตัวมะเร็งเนี่ยมันเติบโตขึ้นเพราะมะเร็งก็เป็นก้อนเนื้อซึ่งต้องอาศัยอาหาร อาหารก็คงจะพื้นๆก็ถ้าผมพูดแบบไม่ใช่ภาษาหมอก็คือน้ำตาลเรานี่แหละ
ครับ
เวลาไปเช็คร่างกายเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ยเขาถึงว่าถ้าเขาเห็นว่ามี เขาเรียกว่า PET scan PET scan นะฮะเป็นเครื่องใหญ่ๆเป็นอุโมงค์ที่เข้าไปเพื่อดูซิว่าเรา มีตัวไหนที่ให้น้ำตาลไปแล้วเนี่ยแล้วตัวนั้นอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะรู้ว่า เรามีเชื้อมะเร็ง ดังนั้นการรักษาเนี่ยก็รักษาไปปากเปิกจะแห้งเฮืองอะไรไปเนี่ยผมก็จะใช้การดำเนินการชีวิตเนี่ยอย่างมีความสุขในวาระอย่างนี้นั่นคือโจทย์ของผมนะครับโจทย์ของผม ผมเปิดเผยครับผมท้ายสุดผมก็คิดว่าเอ๊ะเดี๋ยววันหนึ่ง
ครับ
เราคงจะตัวซีบลง หน้าคงจะดำตัวคงจะดำนะครับแล้วก็ผมคงจะหมดแรงนะครับก่อนถึงจะวันเวลานั้นนะผมก็ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมให้ฟังซิก่อนว่าไอ้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับผมในอนาคตนี่ผมโชคดีมากนะ
ครับ
ที่ผมได้มีโอกาสมาพูดกับคุณ เพราะการพูดเนี่ยบางคนเขาก็ไม่อยากจะพูดหรอกเพราะเรื่องพวกนี้เขาอยากจะเก็บ นะครับแต่ผมคิดว่าผมเป็นคนเปิดเผยผมไม่มีความจำเป็นต้องไปเก็บไปปิดบังอะไร ผมเหมือนบุคคลสาธารณะ ผมก็รับใช้ประชาชนมาแม้ว่าผมไม่มีตำแหน่งแต่ว่าสิ่งที่ผมเปิดเผยสิ่งที่ผมพูดผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่ว่าตั้งแต่สมัยโอ้โหคุณสัมภาษณ์ผมนะก่อนหน้านั้นมาตกมาถึงจีนเทาจดมาถึงเรื่องตำรวจ
ใช่ครับ
จนกระทั่งถึงวันนี้ผมไปถึงที่จุดสูงสุด ในการแฉ ว่าที่นายกเลย
อ่า
ถึงแม้ยังไม่ใช่นายกนี่ก็ว่าที่เลยนะ ดังนั้นสุขภาพของผมเนี่ยถามว่าโอ้ยังไหวเหรอยังทำไหวเหรอไม่เป็นไรหรอกผมทำไหวผมก็ทำผมทำไม่ไหวผมก็ไม่ฝืน เพราะถ้าร่างกายผมฝืนเนี่ยผมก็จะออกมาไม่ดีคุณภาคภูมิครับวันนี้ผมมาเนี่ย
ครับ
ถ้าผมมาลักษณะแบบ อย่างเงี้ย
คนก็คงจะบอกว่าโอ๊ยขนาดนี้ยังจะออกมาอีกเหรอ
ถูกไหมโอ๊ย นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นบางคนเห็นผมโอ๊ยที่แข็งแรงดีพูดจาแคล่วคล่องแคล่วก็ผมก็ต้องพยายามทำแหละครับเพราะนี่คือสิ่งที่ผมสื่อสารกับประชาชนอยู่
มันเจ็บมันปวดมันเหนื่อยอะไรไหมเวลาออกมาแบบแถลงข่าวอย่างวันนั้นบอกเพิ่งไปให้คีโมมาเสร็จปุ๊บมาแถลงข่าวเลยวันที่แถลงวันแรก
คือ มันก็จะเบลอหน่อย มันจะเบลอหน่อยแต่ว่าผมจะใส่แว่นการใส่แว่นดำเนี่ยมันจะทำให้ผมมีสมาธิเพราะบางครั้งผมไม่ได้
นั่นคนถามบอกทำไมต้องใส่แว่นดำตลอด
บางทีผมไม่ได้ลืมตาเสียทีเดียว
ครับ
แล้วตาขาวเนี่ย ถ้าเป็นมะเร็งตับมันจะเหลือง
อืม
มันจะออกเหลืองหน่อย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ใส่แว่นแล้วผมก็จะมีสมาธิในการที่เรียงลำดับ คือการสื่อสารกับประชาชนเนี่ยผ่านสื่อมวลชนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายผมรับประกันได้
ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง 32 ครับ